นี่คิตะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ อยู่วัดช้าง วัดช้างอยุธยานะครับ ตะกร้าเล็กเหรอ เอาสองอันเนี่ย เอาไปหาแม่ไปเดินไปกับแม่ไปเร็ว กำลังไปให้อาหารช้างนะครับ โอ้วิ่งใหญ่เลย วิ่งใหญ่เลย โอ้โหโอ้โห นี่ช้าง เอ้ยลื่นลื่น วันนี้ช้างตัวเบ้อเร่อเลย นี่ อุ้ย ไปถึงเอาใหม่เอาใหม่
อันนี้อ่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวช้างมาแล้วเนี่ย
โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาเต็มเลย
เอาใหม่เร็ว
กินกล้วยดีกว่า
ช้างเอาจมูกมันขึ้นหน่อยดิเอาแมสขึ้นหน่อย
เอาเร็วให้
ให้ช้างดิให้ช้างเนี่ย เอาเลยช้างรออยู่ช้างรออยู่ โอ้ตัวใหญ่ไม่กล้าเลย
แม่
อ๋อ อ้าว
โอ้ไม่ได้แตง
เออ เออนู่นนู่นมีตัว ที่ตากลัวเลย
แต่อะไรไม่ให้อ่ะ
กลัวอะไรลูก
ตัวใหญ่
เอาดิ ไอ้หนูหนูก็ให้อาหารช้างดิ โอ้น่ะรออยู่น่ะ พี่ตากลัวช้างว่ะ เออช้างเอื้อมถึงเปล่า เอาให้ช้างดิ เอากินนั่นน่ะ เอาให้ช้างเอาให้ช้างอ่ะ อ้าว กินแตงเปล่า
เอาแตงมากินเนี่ยทำไมไม่ทิ้งตรงนั้นอ่ะ
กินอ่ะ ทางนี้ไปทางนี้ นู่นไปหาแม่หน่อย ให้ช้างอีกเอ้ยระวังล้ม คนไหนไหว้ไหว้ปู่พิฆเนศเร็วหนู คีตะ ดูคีตะเอื้อม เอาไปหาโดนกันลูกเลย วิ่งให้ดี สวัสดีครับยัง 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 ฮะ อ๋อแค่ถ่ายรูปเฉย อ๋อตัวยังใหญ่เลย
ตัวอ้วนจ้ะ ตัวใหญ่อะ
เราวิ่งไปอีกแล้ว จะวิ่งไปอีกแล้วจะวิ่งไปอีกแล้ว
ยืนยืนก็ไม่เอาอ่ะ
มันไม่กินของอิตะแล้วช้างอ่ะ
แขนสั้นปะแขนสั้น
ยืนใหญ่เลย
เก็บไว้กินไง
เอ้ย
โอ้ยขายังไม่สามารถขี่กันเลย
ค่อยเดินดิลูก ไปไหนมานี่เร็ว ไปไหว้พระนี่ลูก นี่นี่นี่
มั่วไปหมดแล้วเดินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจับกบด้วย
มาไหว้ไหว้พระเร็วไหว้พระเร็ว มาไหว้พระเร็ว
เหมือนเป็นคนขี้เมาอ่ะเฮ้ย
<laughs> มา มาเร็ว ไปเดินไปโน่น
ดีสะดุด เดินดีๆนะ
ดูเขาเดิน
ตะ กลัวใครที่ไหน มาทุกเที่ยงทำบุญตามศรัทธาจ้ะตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นนะคะ
หนูมานี่เนี่ย สามห้า อ้าวนั่นไง ถอดรองเท้าก่อน ขึ้นได้เปล่า เอ้ย นั่นนั่นเนี่ยเรียบร้อยเดี๋ยวหน้าแหก ไหว้พระก่อนเร็วนี่นั่งนี่ นี่นั่งนี่ นั่งนี่ นั่งนี่เร็ว มานั่งมานั่งเออนั่ง นั่งไหว้พระนั่งไหว้พระเออ นั่งไหว้พระ <laughs> เอากราบพระก่อน กราบพระไงอ่าหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่ง เอาอีกครั้งหนึ่งกราบพระอีกครั้งหนึ่ง เอากราบพระอีกครั้งหนึ่งเร็ว กราบพระแล้ว กราบพระดิ เฮ้ย หมวกหล่นแต่พ่อใส่ให้ เอากราบพระเอากราบพระทำไง นี่เอาครั้งที่สอง กราบพระอีกครั้งหนึ่ง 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 เออเออ หลวงพ่อใหญ่ไหมหลวงพ่อใหญ่ไหม ตอนนี้ก็อยู่วัดมงคลบพิตรนะครับอยุธยา เออ กราบพระยังอ่ะ หนูกราบพระยัง <laughs> กราบไปสองทีครับ แม่ไปไหนอะแม่อยู่ไหนอะ เห็นแม่ป่ะ เห็นแม่ป่ะ แม่อยู่ไหน เอากราบพระอีกครั้งหนึ่ง เออ ตีอะไร ตีทำไม แม่ดิแม่อยู่ไหนนะ เดินมาเดินมา ไปเดินพาลูกเดินมา เห็นพระนะเห็นพระกราบพระด้วยนะ อันนี้ไหว้พระยัง ไหว้พระยังลูกโอ้โหยืนตรง กลับไปต่อ ไปต่อเร็ว นี่นี่นี่ ไปเดินไป เดินมานี่ ไปเดินไป อ้าวเจ็บ ขาอยู่ก็ยังกระทืบ พื้นนะนะ บทสวดมนต์แจกฟรี นี่นี่หนู นี่แจกฟรีเอาถือไป เอาไปหนึ่งเล่ม อันไหนเปิดอ่านให้พ่อฟังดิ จะเดินไปไหนนะเวียนหัววะ ใส่ไม่ได้ โอเค เอาเก็บไว้อ่ะ พอแล้วปาปาเดินไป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  นู่นนู่นไปดูแม่ดิแม่ผูกอะไรอ่ะไอ้ดูย่าย่าผูกอะไรดิ ช่อฟ้าเหรอช่อฟ้าป่ะ ช่อฟ้าเอก ครับ เออ มานี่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  นี่เร็ว เอาเดินไปไหนอ่ะ เดินไปไหนอ่ะ แต่เดินไปนี่เดินไปนี่ ใส่ได้ที่ไหนอะลูก แต่เรากลับเปล่า หาข้าวกินไป ไปเร็ว ไปเดินไปเดินวนไปเลย
เอาก็วางอันนี้วางไม่ต้องแล้ว
ป่ะป่ะไปกลับ โอ้ย
ไปนู่นเลย
เอาเดินไปนู่นไป เออวนไปเดินวนไป
เห็นไหมพระเปล่า
เอาไปเดินไปมา
ดูดิพระเห็นปะ เห็นพระป่ะ น้ำท่วมที่ไหนอะ
ฮัลโหลคีตะ เตรียมตัวกลับบ้านนะคีตะ หาอาหารดูกล้องหน่อยเร็ว ดูดูช้างไหว้พระเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายนี่บ๊ายบายบ๊ายบายนี่บ๊ายบาย